อื่นพี่น้องเอ้ยก็สิขึ้นไปเซโปนนะบอกทางน้องน้ำฝนก่อนมื้ออื่นบ่ได้มาเด้อยันว่าลืมเอ้ยแม่บุญไปไสคือ คือบ่เห็นมานี่ว่าเฮ็ดมาก่อนก็สี่สิบก็เคยเฮ็ดแล้ว บัดนี้ก็เลยพักนี่เอาแต่หน้าสามสิบทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มักส่ำนี้นะ อืม พอดีเด้อนี่ตีนเฮาย่างขึ้นนี่นะฝนเนาะ
โดย
อืม นะย่างขึ้นมา นี่พอดีอืมเห็น เอฟ ซี เขาว่าโอ้ยเฮ็ดคันใดให้น้องน้ำฝนน้อยแท้เพิ่นว่า อ่าคือบ่เฮ็ดคันนั้นใหญ่เพิ่นว่า พอดีนี่อืม อืม หน้าสามสิบก็พอดีสุดเกือบสุดตีน แล้วเนาะ
เท่าเลยจะเฮ็ดเพียง
อยู่ลูกเต้ามีก็กินบ่มีก็ยาเนาะ
โอ้ เพิ่นหายได้อยากได้ค่อย
หืมไผอยากได้อีกนะ
<laughs> ตาเท่านะหั่น
อืมบ่เอาบ่เอา ข้านน้ำไรเนาะ
ค่ะ มีขั้นลิ้มไรน้ำพออย่าเฮ็ดอ๋อ
ไปก้านเคลียร์อะไรให้ให้ลูกนอนน้ำเจ้า
นอนน้ำคอยออกแต่ชม
เจ้าบูเมื่อ เกือบลูกหลานเจ้าเพื่อน ว้าถู
ฉันตาย
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนเด้อว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้ก็ ยังอยู่กับน้องน้ำฝนเนาะมื้ออื่นนี่สาวบุญสิบ่ได้มาสิบอกทางน้องน้ำฝนก่อน อ่าอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ทางเฮือนทางซานลานแฟนเพิ่นก็ได้ อืมนะ ที่ทางน้องเพิ่นนะคะ พ้องไว้อืมแห่ทราย ต้อมไว้อืม เปิดไฟไว้ได้แต่ละมื้อก็ได้ อ่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม อืมนี่ก็เริ่มแห้งแล้วเด้นี่ ได้ยินแต่เสียงทึมๆอยู่ อ่าอ่า หึเสียงหยังตึบๆ หึ ฮะโอ้ มัน <laughs> มันเป็นตาตำนะบ่สบายดีมันตำได้แล้ว
เห็นว่ามันบ่ค่อยติด
อืมนั่นบ่ ติดอยู่เด้น่ะอ่า มันต้องอืม อืมเห็นเลย อืมตำเนาะ อืม
แงบ
เงียบเฮ็ดหยังอะน่ะ ฮะ <laughs> อืมติดแล้วมันทันได้แห้งคักมันจนมันพงพูน มันเป็นดินดากเดินบ่คือดินทรายเด้อืมมีแต่ฮัดนะ อืมมันเป็นดินดาก นี่เฮือนของน้องเพิ่นเออห้องนี่นี่เป็นดินทรายนี่ อ่าตัวนี้ตำนี่สิบ่ปานใดนี่สิบ่ติดปานใดนี่จ้ะ อืม อืม ระวังตำไปตำมาถือหัวโปรตีนเจ้าของบ่แห้งแล้วนะ อืม อืม มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยก็สิขึ้นไปเซโปนนะบอกทางน้องน้ำฝนก่อนมื้ออื่นนี่บ่ได้มาเด้อยันว่าลืมเอ้ยแม่บุญไปไสคือ คือบ่เห็นมานี่ว่า
โดย
อ่าท้องใสเด้มาแล้วแต่นา
กินข้าวอยู่
เออกินข้าวอื
โดย
มอืมอืม <coughs> มื้ออื่นก็ขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยแวะมาบอกน้องน้ำฝนก่อนสิไป อืม บ่มันยังตำบ่ได้ฝนเด้ยเฝ้าตำมันก็อย่าดอกนี่
โดย
อ่า จักได้ทางนี้เอ้ อืม โอ้ตำก็บ่ได้ผู้ ดีบมันต้องเกียนดีบออกก่อน
โดย
อืม ต้องเกียนดีบออกก่อน อืม <coughs> อืม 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 จึบ จึบอืม พูนให้มันแห้งจักหน่อยพูเพราะว่ามันยังอ่อนเหยียบมันยังอ่อนเด้ อันนี้ก็พูดแล้วเพิ่นมาพูอ๋อ มันคือสิแน่นสิแข็งหมดแล้วอันนี้ก็ได้ ทางคันไดนี่ เอฟ ซี เขาว่าโอ้ยเฮ็ดคันไดให้ทางน้องน้ำฝนน้อยบ่น้อยเด้ผู้นี้ผู้ดีตีนหน้าสามสิบเด้นี่สร้างเพิ่นเฮ็ดนี่เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดใหญ่มาแล้วนะอันนี้เฮาเอาพอดีแบบว่าพอดีหน้าสามสิบมันก็บ่น้อย เนี่ยพอดีสุดตีนย่างขึ้น อ่าทางเฮือนน้องแต๋วมันสิเป็นหน้าสี่สิบมันก็สิยับมาออกพี่ อันนี้เฮาเอาแต่หน้าสามสิบพอคันติดกะโหลกับมีกะโหลแผ่นละหน้าสามสิบ พอดีงาม เคยเฮ็ดมาก่อนก็สี่สิบก็เคยเฮ็ดแล้ว วันนี้ก็เลยพักนี่เอาแต่หน้าสามสิบทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มักซ้ำนี่นะ พอดีเด้อนี่ตีนเฮาย่างขึ้นนี่นะฝนเนาะ
โดย
นะย่างขึ้นมา เนี่ยพอดี เห็น เอฟ ซี เขาว่าโอ้ยเฮ็ดขั้นใดให้น้องน้ำฝนน้อยแท้เพิ่นว่า คือบ่เฮ็ดขั้นนั้นใหญ่เพิ่นว่า พอดีนี่อืม อืม หน้าสามสิบก็พอดีสุดเกือบสุดตีน นะฝน
โดย
<coughs> เสียงปากไผนะ ช่วงเช้ายักอันนี้บ่
โดย
ไปไปย่างไปหยอกไม่ตู้กัน เอาดิฝน ไปหยอกไม่ตู้กัน
<laughs> ต้องไปอย่างนั้นนะ
น่ะ เว้าภาษาลาวนี่กว่า เอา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 
อยากลงเลย
อีหนูน้อยนี่
มาเพ
ไปไปโอ้โห
อยากลงแล้ว
อยากลงขี้ดินนะจ้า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 
ตื่นมา ออกแต่ชัวมันตะงกอยู่หนัง เมื่อคืนนี่เกือบตกแต่เฮือนน่ะ
ไผ
นี่
นี่เอาเอาอุ้มอุ้มลูกไปก่อนหยอกไม่ตู้กัน
แม่มันมาไกลเขียด คนเขียดได้มันก็
ไผไปขวัดเขียด
นี่แม่มันนี่เป็นคนเก่งการเครียดคืนน่ะ
ไปก้านเขียดบ่ ไปก้านเขียดกลางคืน ได้บ่เขียดนะ
พอได้เพียงได้
ไปกับไผอะนะ
พอได้อยู่
ลูกมันออกแต่ช่วงค่อยค่อยไป
ไปกับไผ
ไปกับอันนี้
นอนโมเมื่อเพียงฉันตาย
อ๋อ หนาวบ่หนาวพากันไปก้านเขียด ฮ่าแล้วว่าไปกับ
ก็ได้พอแกงนี่
จะได้เพียงน่ะ
บ่ แล้วว่าไปก็ท้องใส่ ไปก้านเขียดอะไรให้ให้ลูกนอนน้ำเจ้า
จ้ นอนค่อยออกแต่ช่วง
เจ้าบูเมื่อ เกือบลูกหลานเจ้าเพื่อน ว้าถึง
ฉันตาย
ฉันจะตาย
ตื่นมาตื่นงางมหา
งมหาหลาน
ไม่ใช่บ่ เอาไม่ใช่นางหัน
อืม
ค่อยเอาแล้วเอา เอาไปยังบอกบอกค่อยไหนขอ
โอ้บ่
ค่อยงมหา
โอ้บัด
เรานอนอยู่ว่าอยากปุ๊บ
โอ้ไม่ตู้น่ะนอนน่ะบ่อยากปลุกเจ้ามาแต่ก้านเขียดเลยเห็นลูกเลยเอาลูก
โดย
นั่งขมเมาอยู่บ่
มันก็นั่งอยู่งงอยู่ในตีนชมหัน
อาโก บ่แมวน้อย
ฉันมันตาย
อื
ก็เลยเข้าไป
นอนบ่หูมือ
ม
เห็นไม่ตู้นอนหลับอยู่
อืม
<laughs> บ่
ฉันไม่ตู้ก็ได้ตะกี้ว่าฟังกีตาร์ว่าติ
นอนก็นอนนั่นดีค่อยก็ดีแต่ก็ยังหูมือเดี๋ยวนี้คืนนี้บ่หูมือจักดี
เออ อ้าวหลานบ่ได้นอนน้ำลายมือเลย สองไผเป็นเอื้อยเป็นน้องสองคนนี่
แต่นี่เอ่ย
โอ้จักปีได้แล้วน่ะ
จักแล้ว
บ่จัก <laughs> แต่ละหูดีเนาะ
บ่ได้ดีแล้วบ่ละเงินทั้งหมดเลยตากับทาง้นี่ก็
อืม โอ อืมมัวบ่ล่ะเนาะเฒ่ามาอะไรกับหน้าตามืดหู
มั่วอยู่ มืดอยู่แล้ว
หูรับหูแว่ไปแล้ว
เฒ่าแล้ว
อืมแล้วนี่เป็นเอื้อยและเจ้าวันนี้ที่ มีพี่น้องจักคนจุมเจ้านี่
ชาม
ใช่จ้ะผู้หนึ่ง
พูดอยู่เฮือนหลังค่ะ
โอ
อ้ายตอนนั้น้
โอ้อ้าย ที่ว่าพ่อเฒ่านี่บ่พ้น
น้องคนนี้
เพื่อนนางนี่บ่ โอ
โอนอยู่พุ่น้
มีสามพี่น้องเจ้านี่เป็นลูกชาวหล่าบ่ ป้าเป็นลูกชาวหล่า
ลูกสาวหลาเห็นหน้าก็ได้กินข้าว
<laughs> อ่าน้าฝนว่าลูกชาวหล่าบ่เฮ็ดหน้าก็ได้กินข้าว
อันนั้นแหละก็ว่าลูกชาวลาหันว่าคนแพงเนาะ
เออเพิ่นแพง
คนแพงแล้วน้องคนผู้เดียวน้องลา
เออ
อยากแพงแพงเขาว่า
อืมผู้นั้นน่ะอ้ายกกผู้นี้น่ะเอื้อยผู้ที่สองผู้นี้เอื้อยกก
นี่ เอ้ยกก
เอ้ย
โอ
นั่นก็นั่ง
้ อืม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 แล้วมาเล่นน้ำกัน
ในพัดนี้
อืม
อืมแล้วก็สิมีอยู่จัก
ไม่ได้ลงไปใช้แล้วก็นอน
จะว่ามีฮอดไปจักแปดสิบเนาะ
จักแล้วบ่จัก
บ่จื้อเลย
ไม่จื้อนะ
มันไปลงใช้แล้วก็นอนอยู่ใน
อืม
เฮือนมันนั่นแล้ว
อืม
อายหันว่าเป็นเพียง
เอาบ่ลงเป็นได้ยังเอาบ่ลง
มันไม่ได้ลง
อืมเป็นได้ลงบ่ได้ย่างบ่ได้บ่
มันอยู่ในเฮือนมันเอง
ได้อยู่
ย่างไว้คือกัน
เดี๋ยวเราบ่ลง
บ่สบาย
อืมไปเยี่ยมกันแล้วบ่
ไปแล้วคอยหันไปอยู่เลยเด้
ข่อยบ่ได้ไป
อืม
คนว่า
อืมอืม
ในใช้ก็ของกินเอามาได้ใช้ของกินเขาว่า
อืม
คอยก็กินมาเพชรมน
ไม่ได้กินแกงเขียดบ่มื้อนี้
อืม ลูกไผ่ก็นอนนา
เฮ็ด อืมบ่ได้เจ้าน่ะกินข้าวแกงเขียดบ่มื้อนี้ แม่นว่าฝนได้บ่ถ้วยหนึง
กินแล้ว
โดยพอได้ถ้วยหน่อย
เขียดน้อยหรือเขียดใหญ่
เขียนหน่อยเขียน
เขียดน้อยๆน่ะ โอ้ก็ตารักแต่ว่าบ่หนาวอะ
แล้ว เอาก็บอกบอกคอยคอยคอยงมหาหลาน
อืมอยากไปอืมไปน้ำกันจักคนคืนเอาอุ้มลูกไปเล่นกันลูก โอ้อยากนอนไปจักอันนี้แมวน้อย
ใช้อีนางเอาอยู่น้ำคอยด้วยเด้เอาไปยังบ่บอกคอยเขาว่า
นี่นี่ อืม อื
คอยบ่งมหาทั่วหมดชมมัน
ม อ่าอ่าอ่า มื้ออื่นนี่บ่ได้มาเด้อมื้ออื่นนี่
พี่บ้า ไปใช้
ไปหาเที่ยวกัน ไปหาผู้บ่าวมาให้ก่อนเด้อ
เออหางามๆเลยเด้อ
<laughs>
เป็นหาเงิน
อืม
เอามาให้เมีย
อืม <laughs> คือนี่
ในเก็บในช่องเก็บก็มาให้
บ่ เฮาได้ยินคือว่าว่าอยากได้หน้าคือผู้เก่า
บ่บ่บ่
บ่เอาแล้วเอาหน้าคือผู้น้ำเพื่อนนี่ตะกี้
โอ้ย อันนี้เออได้อยู่นี่
โอ้
ห้าร้อยกีบก็ยังเห็นลูกเอ้ย้
โอ
มันไม่ได้ชื่อยัง
อืมก็ได้อยากได้คือผู้เก่า
อืมลงลงเลขก็ได้ พันหนึ่งก็ให้ยืนให้เจ้า
เออผู้เราน้ำเพื่อนนี่บ่อืม
ห้าร้อยกีบก็ยืนให้เจ้า อืม มันไม่ได้ชะใช้เด้ชื่อขนมให้ล้าน
โอ้โอ้โอ้
มัน มันเป็นลงเลขนะ
โอ้ลงเลขคือหยังอะนะ
เอาลงเลขควายลงเลขคนเขานี่แหละ
บ่
เอาเอาลูกเอาเมีย
แบบเป็นหมอหมอหมอหยังนี่บ่
<coughs>
โอ
เขานี่สิเป็นเฮือนบ่เอาเอาผัวก็ได้
้ โอ
นะว่า
้
บ่เป็นเฮือนดอกเจ้าหั่น
เดี๋ยวได้เงินได้หยังในให้เมีย
คนอยู่ อืม
อืม
คันผู้ชายก็จะได้เมียเป็นเฮือนบ่ค่อยบ่เป็นเว้า
อืม
ก็แม่นความเว้ามันเลย
อืม
คันไปหาลงเลขควายก็ บ่อนนั้นบ้านนี้เด้อควายอยู่
โอ้ควายบ่เห็นนี่ลง
เห็น
โอ
ค้วายเห็นไปโลดทางนี้
อ๋อผู้เราเว้า
ทางตะวันออกเนี่ยเห็นโลดเราอะ
พอผู้ยำเพื่อนอืม
ไปก็เห็นดีควายหั่น
อื
อันนั้นอย่างว่าเป็นหยังมันจะเอาบ่เอาบ่นะปกติขี้คันนี่เท
ม อืม ขาดน้ำไรเนาะอืมเฒ่าแล้วเนาะ
บอกว่าเท่าเลยจะเฮ็ดเพียง
อยู่ลูกเต้ามีก็กินบ่มีก็ยาเนาะ อืม
โอ้ เพิ่นหายได้จากใดค่อย
หืมไผอยากได้อีกนะ
ตาเท่านะหั่น
บ่เอาบ่เอา ขาดน้ำไรเนาะ
กัน นี่คันลิ้มไรน้ำพัวเฮ็ดเพียงเขาว่า
อืม อืม
บ่บ่บ่
อืม
แม่เราค่อยเอาเด้อกันมันก็จะเอิ้นพ่อแล้วเขาไม่อยากได้ผัวบ่เขาว่า
เออ
บ่ใช่แม่เรา
ค่อยเฒ่าละติ
ค่อยเฒ่าแล้วก็อยู่น้ำลูกน้ำหลานอยู่น้ำเยานี่
อืม
เจ้าให้กินก็กินบ่ให้กินแล้วยาลูกเอ้ย
อืม
อยู่เฉยนะ
อืม
ถ้ากินน้ำเยานั่นแหละ
อืม
กินน้ำไผ่
เฒ่าแล้วเนาะเขาก็บ่อยากได้แล้วเฒ่าโอล่ะอยู่ไปน้ำลูกน้ำหลาน
เฒ่าแก่เลยบ่บ่บ่เขาว่าปกติ
อืม เอามาสอกขน้องเนาะ
ตื่นช่วยก็ยาเขานอนเพ่นก็ยาเขายังหนึ่งหนึ่งบนหนึ่งแต่ยาเขา
อืม เขาบ่อยากติ
คอยไปเล่นเชยคน
อืมเคยอยู่ว่าเจ้าก็เฮ็ดกินอยู่บ่ว่าเจ้าอยากมีแต่ผลนะติอืมอืมๆๆนี่เด้ลูกหลานก็หุ่มยบอืม
ร้านเนี่ยก็ยังนอนคอยก็ตื่นไปแล้วไปเพียงไผ่เลยยามดอกผมรถบุตรใน
เอาผู้สิไปโรงเรียนเดี๋ยวบ่หันไปนึงอาบน้ำแล้วล่ะบ่สิโรงเรียนบ่เอาสบายดีกล้องดู
เอาดีๆเอาดาวเกี่ยว
เออไปพากันโรงเรียนเด้ออย่าถอดเกิบเด้อ เด็กน้อยอาบน้ำสิพากันโรงเรียน
อันนี้ก็ลูกป้าสองคนก็
อืมเฮามาแต่เฮือนเราผู้กี้นี่
มาทนมา ไม่เห็นว่าไม่เท่ามัน
เห็นอยู่ แล้วย่างบ่ได้
ยังบ่ได้มันเจ็บนี่
ละคานไป
เป็นบาดจากบาดเพียง
ละคานไป แล้วว่าผัวเราไล่หนี้แล้วว่าไล่เมื่อล่ะไปเบิ่งแล้วว่า
เออ อะไรนี่
เมียตัวนั้นบ่เบิ่งยังอยากมามักเจ้าอีกเนาะ
ไปก็สิเอามันบ่
<laughs>
ปกติเขาสิเอา จ้างจ้างเอาแต่เงินชื่อๆลูกเอ้ย
อืม บ่เอาเงินบ่เอาบ่เอามาเงินเราก็บ่เอา
เอาแต่เงิน กันกระโตมันบ่เอา
เอาแต่เงินมัน มาชื่อมาชื่อผู้ติ
หายได้ มาชื่อผู้ชื่อยาแก้ว
คักแล้ว
โยเอาแบบไหนนะ
แม่นความเจ้าเนาะเอาเงินมาให้ก็เอาแต่เงินบ่เอาคนโอ้ คักนะ
มันจะปากเรื่อยๆนะข่อยขานจะปาก
อืมเรามาย่างมาอยู่บ่มานี่
มาเลยไก่ถาง
อืม อืมอืม ไม่ได้อยากหัวไม่ตู้บ่ได้เนาะ
นี่ก็ชื่อแต่
<laughs>
อันนี้ชื่อให้แต่เมื่อนั้นผลโพก็เลย
ไผชื่อให้ โอ้แล้วว่าผู้บ่าวชื่อให้นะ
บ่แล้ว คันผู้เบาบ่เอาดอกกระโพผู้เบาหันเฮ็ดเพียง
เอาแต่เงินมัน
เอาแต่เงินได้ยาเขาไปชื่อเองโพ
<laughs> ยันผู้บ่าวใจชะนีบ่
ปกติ
ทุกเทื่อเราเอาผู้มาให้เราตรวจชะนีใช่ว่าเจ้ามักแล้วพอแห้งแล้วบัดนี้
โอ้ ตายแล้วข่อย
<laughs> ตายแล้วก่อยแล้ว
มาเป็นคนหนึ่งในรถนี่
เออ
ผู้ก่อตายผู้
อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ไปมักแล้ว
โอ้
บ่ไหวเลยติ
ไปนำมันโหโตตายแล้วข่อยไล่ไปพี่ประชาคนแล้ว
แล่นไปได้ไปหาผู้บ่าวแล้วสิแล่นไปพี่ผู้ชาย
ข่อยบ่มักมันนะข่อยไล่ไปผัวเก่าคนบัดได้
เออ เจ้าก็บอกลูกไว้แหละคันว่าข่อยแล่นมือเฮือนลาวแล้วแม่นข่อยถือของแล้วเด้อเว้ย เออฝนเอ้ยฟังได้ไหมตู้เว้า
แม่ แม่ดาวก็บอกบ่ให้เอาแม่เอ้ยคันเอาแล้วบ่ข่อยบ่เอิ้นพ่อนั่นข่อยบ่อยากได้อีบ่แม่ดาว งินแล้วข่อยอยากได้มัน เออ ข่อยไปหาเวียกเวียงตัว
<laughs> เอานี่มาหยอกไม่ตู้ก็ม่วนอีกคือ
ปกติก็ว่า
เออ อืม
ไปกับมันถามเลยดิ
เอาเอา
ไปใช้นั่นว่าเดี๋ยวนี้แต่เพิ่นมีเฮือนงามเห็นเนาะเพิ่นก็ บ่มาหน้านั่นแหละเนาะอยู่ในเฮือนนั่นแหละ
อืมเพิ่นแซวเจ้าบ่อ่า
เฮ้ยแต่เฒ่าแล้ว
<laughs>
เพิ่นได้กินชีนกินเพียง
อืม
สนุกสบายเลย
อืม
เพิ่นคือองค์คือคุยแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เพิ่นว่าเจ้า
ก็ค่อยสิปาก
อืม
เขาก็นั่งเซยออกมาหน้าพอเพิ่น
เพิ่นอยากเล่นผู้สาวนะเพิ่นแซวผู้สาว
มันก็นอนในอุเตล
<laughs> ระวังเด้อออกไปขุดแต่กระปูแล้วสินำก้นเจ้าฮะไปผู้เดียว
นอนตะเลตะเลในโอมาท่านนะ
อืม ได้ออกไปโอ้ยละเฒ่านี่ไปแล้วนำก้นเจ้าได้ระวังดิ
โบ บอกมันหันนำมันนำแล้วเชียมก็ฉับคอมัน
เสียมจับคอนี่ล่ะจับเสียมมาได้ซะ
แต่เมื่อนั้นก็ เฮ้อ เฮาดุดนาเลยเนาะเฮ้ย
อืม
เฮาพร้อมกันดังนี่
อืม
ดำนี่เห็นบ่เชียมคนนี่ใหญ่บ่ใหญ่
อืม อืม
โอ้ว้าวชายชายเขาตานี่
อืมอืมอืม
เขายังได้เจ้า
อืมไปซะอืม
จะเบิ่งแน่หั่นน้องชายเขาก็อยู่นี่เจ้าก็เบิ่งแน่เจ้าเว้าหั่น
อืม อืม
เขาบ่แม่น
อืม
ลูกชายเฮือนนี้เด้เขาว่าเขาเป็นไผเพิ่นเด้
อืม อืม
พึดพี่เขาเด้เขาเว้าในนี้แล้ว
อืม
อย่าเลย
ไปซะเดี๋ยวเฮาสิเมื่อก่อนเด้อตู้เด้อมื้อหน้าเลยมาใหม่มื้ออื่นน่ะบ่ได้มาใส่ฝนเดี๋ยวพี่ทุกคน อืมเอ้า ยังสิปะน้องอยู่หั่นบ่ มาพี่นั่งอะพี่
ได้ไหน
อืม
อะไรจูอยู่
อืมมันยังบาดนี่ยังยังนี่นี่นี่ <laughs> มามามาเออจับยาง แก้มแดงเบิดเลยฮะ
<laughs>
เออมันเจ็บ
มันแตกเนี่ย
ลมเนาะ อืมลม
ลมแล้วมันแตกเนี่ย
อืมแตกเลยลม
แต่เขาก็ยังแตกนะ
ซื้ออันนั้นได้ทาฝน ยังเขาเอิ้นน้ำมันกระแลม
บางตีนเขาก็ นี่ บางนั่น
อืมเจ็บแล้วตีนผู้เฒ่าเนาะ
จนเลือดออกนะ
เจ็บแล้วตีนแตกเนาะอืมอืม
เอาเลยใช้ คันใช้แต่ก็ดีแล้วผมมีเงินซื้อนี่ฉันก็ใช้ดีแล้วนี่
อืม <laughs> บ่แท้ก็ยายนะผู้บ่าวสิมัก
<laughs>
อยู่ยากผู้บ่าวมักแล้วอยู่ยาก
มันก็เลยอายเขาไปมักไปอย่างนี้
อืม อ้าวเฮ็ดงานแล้วผู้เด็กน้อยกำลังไปโรงเรียนพู้น อาเจ้า อาๆๆโอ้ อืมโตอีหล่าสบายดีก่อนลูกสิไปโรงเรียนผู้สบายดีปะลุงผู้โดยไอ้สบายดีนะแม่
สบายแล้วนาง
พุ่น ยกมือสบายดีก้องพุ่น
ยังเนี่ย
เอ อไปไปโรงเรียนป้าคือสั้น <laughs> ทางในคือไม่สั้นน่ะนะ <laughs> บ่ คือนุ่งส่งทางในน่ะ เออป้าไปโรงเรียนเด้อ เรียนเราว่างชูดเด้อ <laughs> แต่ยังหัวเด็กน้อยอยู่น้องป้าสั้นแม่สิครับเด้อฝนเด้อมื้ออื่นบ่ได้มาเด้อแม่สิไปเซโปนเด้อ อ่าขึ้นไปเวียกก่อน อ่า พอหยอกไม่เฒ่าเราว่าสิไปหาผู้บ่าวว่าซั่นเนาะ ฮะมีหยังบัดนี้
đâu
ฮะมีหยังบัดจวนมีหยังบัดนี้
ได้เสียม
โอ้ยคุดอืมๆๆยันลงไปซะสบายดีก่อนฝนด้วยเนาะโดยสบายดี
chỉ ra đâu nói chuyện บ่ไหว
ไปก่อนเด้อตู้เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ อืมสาธุ <laughs> ผู้สาวเอานั่งคุยกันผู้สาวเพิ่นสองคนมีแต่ผู้สาว <laughs> สองเฒ่า
ลานใช้ลานก็คือ
อะ เออเวลาบัดบ่ได้เคี่ยวมากบ่เจ้านะ
คนนั้น
โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนสิซื้อผู้มาฝากผู้เฒ่าเพิ่นอ่า อ่ะยังไงเดี๋ยวทางเฮาก็ นี่ อ่าเด้อทางเฮือนน้องฝนก็ได้อาสบุญกามื้อนี้แวะมาก่อนสิไปเซโปนก็เลย มาบอกทางน้องน้ำฝนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนี่เด้อให้กำลังใจสบุญนี่ อ่าขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมอ่ะไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี